สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหนังญี่ปุ่นที่มีชื่อเรื่องว่า Our thirty Minute Sessions เทปลับสลับร่างมารักปี สองพันยี่สิบ ค่ะ โดยในหนังเรื่องนี้นะคะเริ่มต้นที่การเล่าเรื่องของอากิหนุ่มหล่อก่อนที่จะก่อตั้งวงดนตรีของเขาในปี สองพันสิบสาม ซึ่งเขาก็ได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งเขาพยายามจะจีบเธอโดยเพลงของเขาที่ต้องฟังจากเทปคาสเซ็ตวันเวลาผ่านไปกลุ่มเพื่อนรวมถึงสาวสวยได้รวมตัวกันตั้งวงดนตรีที่มีชื่อวงว่าเอ็กคอลโดยมีอากิเป็นนักร้องนำและนักแต่งเพลงเขาเล่นดนตรีกับเพื่อนๆและในสุดท้ายเขาก็ได้คบกับสาวสวยนักเปียโนของวงที่มีชื่อว่าคานะพวกเขาเล่นดนตรีด้วยกันโดย passion แรงกล้าจนได้ใจคนดูในปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาได้ออกเพลงของตัวเองและในปี สองพันสิบแปด วงของพวกเขามีรายชื่อที่จะขึ้นแสดงบนเวทีเทศกาลดนตรีแต่ด้วยความจริงจังในการซ้อมทำให้เกิดการทะเลาะกันจนต้องพักการซ้อมในที่สุดอากิจึงมาหลบมุมในสถานที่ที่หนึ่งที่เขามักจะมานั่งแต่งเพลงในตอนนั้นเองก็ได้เกิดฝนตกอากิรีบกลับและเขาก็ได้ทำเทปคาสเซ็ตหล่นไว้ขณะที่วิ่งฝ่าฝนอยู่เรื่องร้ายๆก็ได้เกิดขึ้นกับเขาวันเวลาผ่านไปหนึ่งปีเทปคาสเซ็ตของอากิยังคงอยู่ที่เดิมจากนั้นภาพก็ตัดไปที่โซตะคุโบตะหนุ่มน้อยหน้าบูดผู้ไม่สนใจใครในวันนี้เขามาสัมภาษณ์งานแล้วก็พูดตามความจริงกับกรรมการว่าเขาน่ะไม่มีเพื่อนสักคนเลยไม่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับผู้คนด้วยแน่นอนว่าเขาก็ตุบตั้งแต่คำถามแรกและต่อไปนี้เราจะเรียกโซตะว่าพระเอกนะคะหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเขาก็แอบมาหลบมุมวันนี้เขากำลังจะเข้าไปในสถานที่ที่อากิมักจะมานั่งแต่งเพลงพระเอกเหลือบไปเห็นเทปคาสเซ็ตของอากิที่ตกอยู่เขาจึงเก็บมันขึ้นมาจากนั้นก็มาเช็คดูปรากฏว่าในนั้นมีเทปที่เขียนว่าเอ็กคอลอยู่ในนั้นจากนั้นพระเอกก็ได้กดเล่นเทปแล้วอยู่ๆร่างของพระเอกก็วิ่งออกจากร่างวิ่งออกไปจากสระน้ำเก่าอย่างเร่งรีบโดยพระเอกของเราก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขากำลังจะหันไปแตะแป้นพิมพ์แต่ว่าเขากลับจับไม่ได้ตัดกลับมาที่ร่างของพระเอกเขาวิ่งมาหาคานะสาวสวยแฟนของอากิเขาได้พูดขอโทษเธอที่ไม่ได้ไปซ้อมแต่ว่าเอ๊ะทำไมเสียงของเขาแปลกไปคานะงงว่าพระเอกเนี่ยเป็นใครจู่ๆก็มาทักเธอคานะจึงรีบเดินหนีทันทีแต่ว่าร่างของพระเอกก็ดึงเธอมากอดคานะตกใจก็เลยผลักเขาล้มลงซึ่งเป็นตอนเดียวกันกับที่พระเอกได้กลับเข้าร่างของตัวเองจากนั้นอากิก็วาร์ปไปตรงที่ที่พระเอกกำลังยืนอยู่ในตอนแรกอากิงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่เขากำลังกอดกับคานะอยู่นั้นทำให้อากิเดินตามตื้อพระเอกไม่เลิกพระเอกจึงได้ทดลองกดเทปอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้มันชัดเจนมากๆเหมือนกับว่าวิญญาณของพระเอกวาร์ปไปยืนออกจากร่างตรงที่อากิยืนจากนั้นอากิก็ได้เข้าไปอยู่ในร่างของพระเอกพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นถัดมาพระเอกลองมาหาข้อมูลเกี่ยวกับอากิพบว่าเขาได้ตายไปแล้วเมื่อปีก่อนอากิโผล่มาป่วนพระเอกตอนที่กำลังเรียนอยู่อากิเองก็เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองน่ะตายไปแล้วหนึ่งปี และเมื่อพระเอกกดเทปเขาก็จะกลายเป็นพระเอกเมื่อเทปหยุดเขาก็จะออกจากร่างทันทีอากิเดินตามพระเอกเป็นวิญญาณตามติดในตอนนั้นเองอากิบังเอิญเห็นคานะกำลังหางานหนักๆทำอยู่อากิพยายามจะเข้าไปพูดกับเธอแน่นอนว่าคานะไม่ได้ยินหรือไม่ได้เห็นเขาในวันต่อมาขณะที่พระเอกกำลังนั่งรอสัมภาษณ์งานอยู่อากิก็ได้ปรากฏตัวมาตามตื้อขอยืมร่างของพระเอกเพราะว่าเขามีคนที่อยากจะคุยพระเอกปฏิเสธอากิเป็นใครก็ไม่รู้มันเสียเวลาของเขาขณะนั้นเองด้วยความเจ้าเล่ห์ของอากิเขาจึงเสนอว่าเขาน่ะถนัดคุยกับคนอื่นนะให้เขาเข้าสัมภาษณ์แทนไหมถ้าสอบตกแล้วก็มันเสียเวลาสุดๆเลยนะพระเอกจึงได้ตัดสินใจยอมกดเทปสลับร่างกับอากิจากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงอาหารพระเอกบ่นอากิเรื่องที่เอาไลน์ของเขาไปเข้าไลน์กลุ่มสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้และยังไงเขาก็ไม่สนใจจะช่วยอากิทำตามคำขอหรอกนะขอแสดงความอาลัยแล้วก็ไปสู่สุคติเถิดขณะนั้นพระเอกก็ได้รับข้อความว่าเขาผ่านการสัมภาษณ์อากิจึงได้ถามว่าพระเอกไม่มีสิ่งที่อยากทำในชีวิตหรอเขาตอบเขาไม่มีอะไรที่อยากจะทำเขาน่ะทำงานที่ไหนก็ได้เหมือนกันหมดแหละอากิผู้หัวหมอเขาจึงพูดกับพระเอกว่าจะยอมช่วยตอนไหนก็บอกก็แล้วกันเพราะว่าเขาจะอยู่กับพระเอกตลอดไปสุดท้ายแล้วพระเอกก็ยอมช่วยอากิเพื่อให้อากิช่วยเขาตอนสัมภาษณ์เหมือนกันอากิเอาร่างของพระเอกไปตามตื้อคณะสอบถามเรื่องยุบวงซึ่งคณะก็ไม่อยากจะคุยด้วยและอากิยังเอาร่างของพระเอกเข้าไปในร้านอาหารพร้อมบอกว่าเขาคืออากิแน่นอนว่าเพื่อนๆไม่ชอบและไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดอากิจึงถูกไล่ออกมาตัดมาที่บ้านของพระเอกอากิยังไม่ยอมแพ้ไม่มีประตูบานไหนหรอกนะที่เขาไม่สามารถงัดได้เพื่อนของพวกเขาน่ะไม่มีทางทิ้งวงของเขาแน่ๆจากนั้นอากิก็ยึดโซฟาของพระเอกพระเอกเอาผ้ามาแขวนเพื่อกั้นระหว่างเขาและอากิที่อยู่ในห้องเดียวกันการอยู่กับคนอื่นมันคือความทุกข์ใจอากิบ่นถ้าพระเอกมีแฟนจะเป็นยังไงพระเอกตอบเขาจะไม่มีเพราะว่ามันสิ้นเปลืองถ้าอากิเข้ามาวุ่นวายแล้วก็เขาจะไม่ให้ยืมร่างจากนั้นพระเอกก็ไปนั่งแต่งเพลงเงียบๆคนเดียวซึ่งอากิก็แอบส่องเขาอยู่ด้วยวันต่อมาอากิยืมร่างพระเอกไปหาเพื่อนรายคนในสถานที่ที่เพื่อนกำลังทำงานอยู่การปรากฏตัวของอากิในร่างพระเอกมันสร้างความวุ่นวายให้กับเพื่อนๆแต่ละคนมากๆทั้งนี้การสลับร่างมีเวลาจำกัดเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นตกค่ำหลังจากพระเอกบ่นอากิเรื่องเอาร่างของเขาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ก่อนที่เขากำลังจะเข้านอนอากิจึงได้ขอสลับร่างเพื่อให้เขาลองเล่นเกมได้ไหมตอนแรกพระเอกไม่ยอมแต่อากิก็ตื้อจนได้พระเอกบ่นยังไงก็ได้แต่ห้ามเซฟทับของเขาแต่เมื่อเช้าวันต่อมาพระเอกก็หัวเสียใหญ่เลยเพราะว่าอากิเซฟเกมทับของเขาพร้อมทั้งอากิยังแอบอัพเพลงของพระเอกลงในอินเทอร์เน็ตด้วยพระเอกโวยวายการที่เขาแต่งเพลงไว้ฟังคนเดียวมันผิดตรงไหนการเป็นนักดนตรีน่ะหาเลี้ยงตัวเองได้ยังไงเพื่อนๆของอากิน่ะทำถูกแล้วที่เลือกเส้นทางอื่นมีแค่อากิเท่านั้นแหละที่อยากจะทำวงพอโวยวายเสร็จก็เดินออกจากห้องไปเลยตัดไปที่กลุ่มเพื่อนๆของอากิพวกเขาได้เห็นรายชื่อวงที่จะได้ขึ้นแสดงในร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งนั่นก็คือฝีมือของอากิในร่างพระเอกยามาเคนมือกีตาร์จึงได้แสดงความเห็นว่าเพลงของพวกเขาน่ะมันดีนะเพลงที่อากิแต่งปล่อยไว้แบบนี้น่ะมันจะดีจริงๆหรอมือกลองที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็โมโหมากๆเพราะเพลงที่เล่นไปมันไม่มีความหมายเพราะว่าไม่มีอากิมือกีตาร์สวนกลับแล้วมันยังไง พวกเขาไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยถ้าวันนั้นพวกเขาตั้งใจซ้อมมากกว่านี้อากิก็คงจะยังมีชีวิตอยู่มือเบสจึงได้พูดขึ้นว่าตั้งแต่ที่อากิจากไปคานะน่ะไม่ร้องไห้เลยไม่ร้องเลยสักครั้งมือกีตาร์เอ่ยอากิคงไม่อยากเห็นพวกเขาเป็นแบบนี้หรอกถัดมามือกีตาร์และมือเบสตั้งใจมาซ้อมดนตรีแต่ว่าพวกเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นมือกลองกำลังเซตกลองอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาต่างคนต่างก็โหยหาการเล่นดนตรีด้วยกันมากๆซึ่งการซ้อมดนตรีของพวกเขาอากิก็ได้เห็นภาพนี้ด้วยทางด้านของคานะเธอได้เห็นใบปลิวว่าวงของเธอจะได้ขึ้นแสดงดนตรีด้วยถัดมาพอถึงวันแสดงดนตรีพระเอกได้มาที่ร้านเหล้าโดยมีอากิงอแงพยายามขอโทษเขาจากนั้นวงเอ็กคอลที่มีกันสามคนก็ได้ขึ้นทำการแสดงแต่ด้วยความไม่มั่นใจของพวกเขาปฏิกิริยาของผู้ชมเนี่ยทำให้พวกเขาเสียความมั่นใจมากๆขณะนั้นเองพระเอกก็ได้ยอมสลับร่างกับอากิอากิขึ้นไปบนเวทีหยิบกีตาร์จากนั้นก็ร้องเพลงอย่างมั่นใจเสียงร้องของเขาทำให้เพื่อนๆได้ลองเล่นดนตรีไปตามน้ำเนื้อเพลงที่อากิร้องมีความหมายประมาณว่าถ้าหากไม่ใช่เธอก็ไม่มีความหมายคงเอื้อมไปไม่ถึงความฝันลืมตาขึ้นมาเมื่อไหร่พวกเขาฝันไปด้วยกันนะถึงแม้ว่าบนเส้นทางจะมีคนกำหนดเอาไว้แต่ยังไงก็ต้องเดินต่อไปความเป็นจริงแล้วเราก็รู้ดีใช่ไหมต่อให้ยกความผิดไปโทษคนอื่นแต่ว่าตัวเราเองนี่แหละที่เป็นคนผิดระหว่างที่ร้องเพลงอากิยังไม่เห็นคณะเขาจึงได้เล่นอีกเพลงหนึ่งซึ่งในตอนนั้นคณะก็เข้ามาฟังพอดีซึ่งเพลงที่สองมีเนื้อหาประมาณว่าเคยคิดว่าเมื่อแสงยามเช้าส่องมาเราจะยังคุยกันไหมเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อแสงลางๆส่องมากลับฉายภาพให้เห็นภาพจางๆตัวของฉันในความเดียวดายทั้งๆที่รู้ว่าเธอทั้งสำคัญและพิเศษแต่ไม่รู้ทำไมยังทำให้เธอเจ็บช้ำเอาแต่ใจทั้งๆที่รู้ว่าผิดนั่นทำให้ถึงต้องรีบมาที่นี่แทบขาดใจในตอนนั้นเองพระเอกที่ยืนอยู่ข้างล่างเวทีเขาได้เห็นความทรงจำเก่าๆที่อากิและเพื่อนๆเล่นดนตรีบนเวทีอย่างมีความสุขรวมถึงคณะเธอก็อยู่บนเวทีแล้วก็กำลังเล่นเปียโนอยู่และเพลงก็ยังบรรเลงต่อทุกๆสิ่งที่ได้เรียนรู้พร้อมเธอหากในใจของเธอยังเจ็บปวดอยากให้รู้ว่าจะไม่มีวันปล่อยมือเพราะว่ามือของพวกเขานั้นได้ประสานกันแล้วต่อให้เจอเรื่องร้ายๆก็ยังยิ้มได้น้ำเสียงที่จริงใจของเธอคอยเติมเต็มหัวใจที่ว่างเปล่ามองลึกเข้าไปในดวงตาสีดำคู่นั้นร่วงหล่นลงไปในลึกห้วงหัวใจของเธออาจจะยังอยู่หรือว่าจบลงเพียงแค่พริบตาช่วงเวลานี้อยากจะใช้มันอยู่กับเธอทั้งความหมายของคำว่ารักหรือปลายทางสิ้นสุดความฝันทุกเส้นทางอยากจะเรียนรู้ไปกับเธอยังมีเรื่องราวอีกมากมายพอจบการแสดงคณะก็เดินหนีออกมาจากร้านอากิในร่างของพระเอกก็ตามเธอออกมาเขาได้กอดเธอแต่คณะก็ผลักเขาออกแล้วก็เดินหนีไปอากิพูดไล่หลังว่าขอบคุณนะที่มาจากนั้นเวลาของอากิก็หมดแล้วก็เป็นมือกีตาร์ที่มาตามพระเอกลากเขาไปดื่มฉลองด้วยกันพระเอกน่ะร้องเหมือนอากิเลยอากิที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็พูดกับเพื่อนๆราวกับว่าเพื่อนของเขาได้ยินแล้วก็เห็นเขาอยู่ตรงนั้นหลังกลับจากดื่มพระเอกก็ได้อนุญาตให้อากิใช้ร่างของเขาตลอดไปเลยเพื่อแลกกับการที่อากิช่วยเขาสอบสัมภาษณ์งานและตอนที่พระเอกออกจากร่างเขาก็ไม่ต้องคุยหรือว่าไม่มีใครเห็นเขา ต่อมาทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านของคณะพวกเขาเอาหนังสือออกมากางตากแดดอากิในร่างของพระเอกพยายามจะพูดคุยแล้วก็ตีสนิทกับคานะอากิพูดกับแม่ของคานะว่าเขาอยากจะกินเมนูนั้นน่ะที่แม่คานะทำในขณะนั้นเองเวลาของอากิก็ได้หมดลงพระเอกได้กลับเข้าร่างนั่นทำให้เขาได้มีโอกาสคุยกับคานะตัวเป็นๆพระเอกถามคานะว่าเอาหนังสือออกมากางทำไมกันเธอตอบหนังสือที่อยู่แต่ในชั้นอยู่แต่ในมุมอับต้องเอามาตากแดดบ้างให้ได้หายใจพระเอกหยิบหนังสือนิทานแมวขึ้นมาแต่ก่อนเขาอ่านหนังสือนี้บ่อยเลยนะเขาชอบตรงที่แมวมีความสุขเมื่อได้อยู่ตัวคนเดียวแบบแมวจรจัดน่ะคานะก็ค่อนข้างจะงงๆเหตุผลที่พระเอกชอบหนังสือเล่มนี้น่ะมันก็แปลกๆอยู่นะในตอนนั้นเองอากิก็ได้ขอให้พระเอกสลับร่างแต่พระเอกก็ทำท่าไม่ยอมเหมือนว่าเขาอยากจะคุยกับคานะต่อสุดท้ายพระเอกก็ได้มายืนมองอากิคุยกับคานะนั้นทำให้พระเอกได้เห็นอดีตระหว่างคานะและอากิอากิชอบเทปคาสเซ็ตมากๆเพราะว่ามันอุ่นแล้วก็เสียงนุ่มกว่าพ่อของเขาเคยบอกว่าตอนมอต้นเคยส่งเพลงที่ชอบให้กับแม่ด้วยในวันนั้นบรรยากาศเป็นใจมากๆพวกเขาทั้งสองคนจึงจูบกันด้วยความรักตัดกลับมาที่ปัจจุบันก่อนที่หนุ่มๆจะกลับไปพวกเขาได้ชวนคานะร่วมวงอีกครั้งแต่ว่าเธอก็เลือกที่จะปฏิเสธพอพวกเขากลับไปแล้วคานะก็ได้เจอโทรศัพท์มือถือของพระเอกที่ลืมไว้เธอจึงเอามาคืนเขาที่ร้านของเพื่อนมือเบสในตอนนั้นพระเอกกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่คานะจึงได้มานั่งเล่นกับเขาในช่วงเวลาที่มือของพวกเขาอยู่บนแป้นเปียโนจังหวะและทำนองทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังพูดคุยกันพอคานะเล่นจบเธอก็ได้ออกจากร้านไปอากิที่ยืนอยู่ข้างนอกร้านเขาได้มองเห็นตัวเองจากภาพที่ชัดเจนก็กลายเป็นเลือนลางเหมือนกับว่าเวลาของเขากำลังจะจบลงต่อมาทุกคนได้มารวมตัวกันซ้อมดนตรีในช่วงเวลาที่อากิออกจากร่างของพระเอกทำให้พวกเขาได้หยุดซ้อมมือเบสจึงได้เอ่ยเรื่องที่พระเอกเล่นดนตรีเพื่อนๆก็เลยขอให้เขาเล่นเปียโนให้ฟังพระเอกได้เล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงแบบเป็นตัวของตัวเองเพื่อนๆที่ได้ฟังเสียงดนตรีของเขาก็เลยลองเล่นดนตรีตามน้ำปรากฏว่าทั้งเสียงร้องแล้วก็ทำนองมันเข้ากันได้ดีมากๆดีซะจนอากิที่ยืนดูอยู่ไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่หลังซ้อมเสร็จเพื่อนๆก็ชมพระเอกใหญ่เลยลุงโยชิคนใหญ่คนโตของ Sony Music ได้เอากีตาร์ของอากิมาให้พระเอกทั้งนี้ลุงยังได้ใช้เส้นแทรกวงดนตรีของพวกเขาขึ้นแสดงบนเวทีเทศกาลดนตรีด้วยนะเพราะว่าปีที่แล้วพวกเขาไม่ได้เล่นปีนี้ก็ต้องไปโดนให้ได้ถัดมาพระเอกกำลังนั่งแต่งเพลงอยู่อากิที่น้อยๆจึงได้พูดว่านั่นคือวงของเขานะแต่ว่าพระเอกไม่ได้ยินอากิจึงเปลี่ยนไปพูดกับพระเอกว่าสนุกใช่ไหมที่ได้เล่นดนตรีกับใครสักคนพระเอกตอบพอได้เล่นแล้วเหมือนกับว่าเวลามันไม่เท่าเดิมเวลาที่ร้องเพลงกับเวลาที่พูดคุยกับใครสักคนผ่านเสียงเพลงน่ะมันจะเข้มข้นแล้วก็ยาวนานกว่าปกติหลายสิบเท่าเลยรู้สึกดีที่ยังมีชีวิตอยู่และในเทปนั้นอากิอัดอะไรไว้อากิตอบเขาอัดทุกอย่างนั่นแหละตั้งแต่เริ่มวงเลยเขาจะอัดมันซ้ำๆวนไปเรื่อยๆเพราะว่ามันอัดได้แค่สามสิบนาทีถึงแม้ที่อัดซ้ำเรื่องเดิมๆจะหายไป แต่มันก็เหมือนกับว่าความทรงจำนั้นจะทับกันไปเรื่อยๆขากลับพระเอกได้พูดถึงงานเทศกาลดนตรีอากิจึงได้ขิงว่าเขาบอกแล้วยังไงว่าไม่มีประตูบานไหนที่เขางัดไม่ได้พระเอกจึงได้พูดถึงคานะต้องมีใครสักคนที่ทำให้คานะกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งหลังจากนั้นพระเอกและอากิก็ได้ช่วยกันแต่งเพลงพอแต่งเพลงเสร็จทุกคนก็รวมตัวกันแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงกับคานะดีพระเอกและอากิคิดตรงกันว่าพวกเขาจะต้องอัดเพลงใส่ในเทปแล้วก็เอาไปให้เธอฟังตัดภาพมาที่อากิเขาบอกกับพระเอกว่าเขาจะไปชวนคานะเดทจากนั้นก็จะเอาเทปให้เธอในตอนนั้นเองพ่อของพระเอกได้กลับมาบ้านพอดีพ่อได้เห็นเทปในมือของพระเอกจึงได้พูดว่าสมัยก่อนเทปเอาไว้อัดเกมได้ด้วยนะใส่ลงในเทปคาสเซ็ตนี่แหละเพราะว่าเทปก็คือสื่อบันทึกข้อมูลอย่างหนึ่งที่หาง่ายที่สุดในยุคนั้นพระเอกจึงได้คิดขึ้นได้ว่าที่เขาเห็นอดีตของอากิตอนที่สลับร่างกันมันตรงกับที่อากิบอกเลยว่าเทปนี้เอาไว้บันทึกความทรงจำต่างๆเกี่ยวกับเพื่อนๆพอกดเล่นเทปนี้อากิก็จะโผล่มาเขาไม่ใช่ผีแต่ว่าเป็นความทรงจำที่อยู่ในเทปม้วนๆนี้นั่นเองเขาถึงได้มีตัวตนขึ้นมาพระเอกเทน้ำใส่ในแก้วสองแก้วแก้วหนึ่งคือมนุษย์ที่มีความทรงจำส่วนอีกแก้วก็คือเทปที่มีความทรงจำของอากินั่นเท่ากับว่าการเล่นเทปเทปนี้ทำให้อากิมีตัวตนขึ้นมาอากิถามคิดว่ายังไงถ้าเขาบอกคานะว่าเขายังอยู่พระเอกตอบเธอคงจะไม่เชื่อหรอกวันต่อมาคานะกำลังทำซุปแครอทให้แม่ชิมนี่เป็นเมนูจากหนังสือทำอาหารสามร้อยหกสิบห้าเมนูคานะบนทำครบแล้วต่อไปทำอะไรดีล่ะในขณะนั้นเองอากิในร่างของพระเอกก็มาหาคานะที่บ้านพร้อมชวนคานะไปออกเดทซึ่งโชคดีเธอยอมไปเดทด้วยพวกเขาเดินเที่ยวเล่นด้วยกันโดยรอยยิ้มเหมือนกับคานะเธอกำลังมีความสุขมากๆในตอนที่อากิหมดเวลาจากร่างของพระเอกพระเอกก็ได้หยอกอากิว่าแฟนของอากิก็เหมือนแฟนของเขานั่นแหละต่อมาทั้งสองคนนั่งเล่นในสวนสาธารณะพวกเขาทำท่าหลับบนเก้าอี้อากิในร่างของพระเอกได้ลืมตาขึ้นเขาโน้มตัวจะไปจูบคานะซึ่งในตอนนั้นคานะก็ได้ลืมตาขึ้นมาเธอนิ่งไปแป๊บหนึ่งจากนั้นก็ได้ตัดสินใจหลับตาลงยอมให้อากิจูบเธอแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนใจอากิจึงได้ให้เทปกับคานะพร้อมกับชวนเธอกลับไปเล่นดนตรีด้วยกันคานะปฏิเสธเธอไม่เหมาะอะไรกับแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่อากิน่ะก็ดึงเธอเข้าไปเกี่ยวตลอดเธอลืมมันไปหมดแล้วล่ะอากิกำลังจะพูดอะไรสักอย่างแต่เวลาของเขาก็ได้หมดลงดึงพระเอกกลับเข้าร่างพระเอกพูดไม่ออกคานะจึงได้ขอตัวกลับเธอเดินมานั่งเศร้าๆที่ป้ายรถเมล์อากิเองก็เศร้าเหมือนกันเมื่อมองไปที่เธออากิระบายออกมาเป็นเพลงบทเพลงนี้หรือว่าเสียงของเขามันก็เป็นแค่ลมที่ไม่มีวันไปถึงเธอทั้งๆที่อยู่กันใกล้ขนาดนี้หัวใจที่เคยสัมผัสถึงกันใกล้ชิดกันยิ่งกว่าใครยังเหมือนเดิมจนถึงวันนี้เขาน่ะก็ยังมีแต่เธอหลับตาครั้งใดไม่ว่าเมื่อไรก็ยังเป็นภาพเธอที่อยู่ในอ้อมกอดในตอนนั้นเองพระเอกได้เดินมาหาคณะพร้อมกับบอกเธอว่ามีที่ที่หนึ่งที่อยากพาไป พระเอกพาคานะมานั่งดูดาวพร้อมกับเล่าเรื่องราวของเขาเขาน่ะเสียแม่ไปตั้งแต่ตอนม.ต้นคุณครูประจำชั้นบอกกับทุกคนว่าให้ช่วยเป็นเพื่อนกับเขาหน่อยเพราะว่าเขาน่าสงสารตั้งแต่นั้นคนที่ไม่สนิทก็เข้ามาทักเขาจะพูดยังไงดีล่ะเพราะว่าพระเอกไม่อยากให้ใครมาสนใจเขาเลยหลังจากนั้นเขาก็มานั่งดูดาวที่นี่ซึ่งนั่นทำให้คานะยอมระบายเรื่องราวของเธอในวันนั้นพวกเขาได้ทะเลาะกันเรื่องไร้สาระและนั่นทำให้อากิต้องจากไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอจะต้องวิ่งหรือว่าหั่นผักทำทุกอย่างให้ตัวเองไม่ว่างเพราะไม่อย่างนั้นเธอจะต้องบ้าตายแน่ๆเธอหยุดคิดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวคานะร้องไห้อากิน่ะไม่อยู่ให้เจอแล้วทั้งความสนุกตอนที่เล่นดนตรีกับเพื่อนๆในวงทั้งหมดอากิเป็นคนให้มาเธอไม่อยากจะลืมแม้แต่เรื่องเดียวพระเอกได้กอดปลอบคานะไม่เป็นไรไม่ต้องลืมมันเหมือนกับดวงดาวแม้เวลาจะผ่านไปดวงดาวก็จะวนกลับมาที่เดิมทั้งสิ่งสำคัญหรือว่าคนสำคัญไม่มีทางเลือนหายอากิที่ยืนมองทั้งสองคนอยู่ห่างๆเขาได้มองเห็นเทปกำลังอัดเองและตัวของเขาก็ทำท่าจะเลือนลางหายไปอีกแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เดินมาส่งคานะที่บ้านพร้อมกับยื่นเทปให้เธอไม่ต้องฟังก็ได้นะแต่ว่าทุกคนรอคานะอยู่พอคานะกลับเข้ามาในบ้านเธอก็ได้ลองแกะเทปออกมาดูพร้อมกับอ่านเนื้อเพลงในเนื้อเพลงมีลายมือที่เหมือนกับลายมือของอากิมากๆเลยตัดภาพไปที่ทั้งวงกำลังซ้อมกันอยู่จู่ๆคานะก็เข้ามาตรงมาหาพระเอกพร้อมกับถามว่าเขาคืออากิใช่ไหมและนั่นคือเทปของอากินี่อากิเขายังอยู่ใช่ไหมอากิจึงได้ขอให้พระเอกเปลี่ยนตัวกับเขาเดี๋ยวนี้เพราะว่าทุกคนเริ่มจะเข้ามาห้ามคานะพระเอกจึงได้พูดกับทุกคนอย่างเหลืออดว่าเขาน่ะไม่ใช่อากิก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องซ้อมอากิเดินมาหาพระเอกที่กำลังนั่งเศร้าอยู่พระเอกพูดเขาน่ะน่าจะบอกทุกคนไปเลยว่าเขาคืออากิตัวจริงเสียงจริงอากิจึงได้พูดถึงเทปมันคือความทรงจำของเขาและไม่นานมันก็คงจะหายไปเพราะว่าพระเอกและเขาได้สร้างความทรงจำใหม่ๆขึ้นมามันจึงเกิดการอัดทับขึ้นเวลาของเขาใกล้จะหมดลงแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ส่งข้อความบอกกับทุกคนว่าเขาขอลาออกจากวงทุกคนหนักเครียดมากๆนี่วงจะพังอีกแล้วเหรอทางด้านของมือกลองเขาได้ไปหาคานะเขาพูดกับเธอว่าตอนที่ตีกลองอยู่ข้างหลังของพระเอกน่ะเขาคิดว่าพระเอกเป็นคนที่ไว้วางใจได้เลยทีเดียวตกค่ำคานะได้เก็บเทปของอากิลงกลองไปแล้วก็ร้องไห้ไปอากิที่มองคานะอยู่เขาได้นึกย้อนกลับไปครั้งแรกที่เขาเจอกับคานะที่งานดนตรีเขาและกลุ่มเพื่อนได้ยืนฟังดนตรีข้างๆเธออากิได้ตัดสินใจกลับไปหาพระเอกเขาถามพระเอกว่าแน่ใจใช่ไหมถ้าชาตินี้จะไม่ได้เจอกับคานะกับทุกคนอีกพระเอกตอบเขาก็แค่กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมคานะน่ะต้องการอากิอากิสวนกลับไปคานะต้องการเขาต่างหากพระเอกโวยวายแล้วจะให้เขาทำยังไงถ้าเขาฝืนไปเจอกับทุกคนอากิจะหายไปนะอากิจึงได้เล่าว่าตอนม หกเขาไปเทศกาลดนตรีข้างซ้ายของเขาคือผู้หญิงที่เขาไม่รู้จักข้างขวาคือเพื่อนๆของเขาเขาน่ะเห็นเธอสนุกกับดนตรีมากๆเขาจึงได้ตัดสินใจ ตั้งวงดนตรีขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนสนุกกับดนตรีแบบนั้นหากเขาได้มีโอกาสสัมผัสช่วงเวลาเหล่านั้นจากบนเวทีต่อให้ต้องตายไม่สิถ้าเขาทำแบบนั้นมันก็จะทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีชีวิตแน่นอนว่าทั้งพระเอกแล้วก็เพื่อนๆก็จะรู้สึกแบบนั้นพระเอกไม่เอาด้วยอากิขอร้องขอแค่ครั้งเดียวซึ่งพระเอกก็ยืนยันเขาจะไม่ทำตามแบบนั้นเด็ดขาดเขาไม่อยากจะอาจทับเรื่องราวของอากิวันพรุ่งนี้มีสัมภาษณ์งานหวังว่าเขาจะมาทำแทนตามสัญญานะวันต่อมามือกีตาร์มาขอร้องพระเอกให้ไปเล่นดนตรีวันนี้พวกเขาอยากจะสร้างวงขึ้นมาใหม่รวมกับพระเอกซึ่งพระเอกก็ใจแข็งไม่ฟังที่มือกีตาร์ขอร้องทางด้านของคานะเธอได้ตัดสินใจลองฟังเทปของอากิขณะที่วิ่งออกกำลังกายตัดกลับไปที่พระเอกเขาเข้าสัมภาษณ์งานโดยที่ตัดสินใจไม่กดเทปซึ่งกรรมการก็คาดหวังให้พระเอก entertain เหมือนเหมือนกับรอบก่อนซึ่งพระเอกก็บอกว่านั่นไม่ใช่ตัวเขาคนคนนั้นน่ะอยู่ดีๆก็โผล่มาตรงหน้าลุกล้ำเข้ามาไม่เกรงใจเลยคอยมาป่วนทำให้วุ่นวายแล้วก็น่ารำคาญมากๆการกระทำของเขาคนนั้นทำให้เขาได้พบเจอคนมากมายพอรู้ตัวอีกทีเขาก็กลายเป็นอีกคนรู้สึกเหมือนกับหนังสือในมุมอับที่ได้ออกมาอาบแดดสักทีเขาน่ะรู้สึกดีมากๆจากนั้นภาพก็ตัดไปที่พระเอกปั่นจักรยานมาที่งานเทศกาลดนตรีรวมถึงคณะก็กำลังมางานนี้เหมือนกันทางด้านของเพื่อนๆที่กำลังรออยู่ที่งานดนตรีพวกเขาได้พูดคุยกับลุงโยชิยุงพูดถึงเทปว่าต่อให้เทปน่ะอัดทับลงไปแล้วแต่ว่าเสียงที่อัดก็ยังจะคงอยู่เสียงจะกลายเป็นแผ่นบางๆซ้อนกันไปเรื่อยๆเพราะอย่างนั้นมันจะยังอยู่ต่อให้โดนอัดทับไม่ได้ยินแล้วก็ตามเวลาทั้งหมดจะอยู่ในนั้นตัดไปที่คณะกับพระเอกได้เจอกันเธอบอกกับเขาว่าอยากจะเล่นเพลงนี้ด้วยกันพระเอกมองไปที่อากิที่ยืนอยู่ข้างหลังของคณะเขาได้เอ่ยขอโทษเข้ามาที่นี่เพราะว่าอยากจะเล่นดนตรีกับทุกคนกับคุณด้วยอากิยิ้มให้พระเอกจากนั้นทุกคนก็เรียกทั้งสองคนไปลุยกันก่อนจะขึ้นเวทีพระเอกพูดกับทุกคนว่าเทปนี้น่ะเป็นของอากิจริงๆเหมือนพระเอกกำลังจะเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังอากิจึงขอสลับร่างกับเขาพออากิเข้ามาในร่างของพระเอกเขาก็ได้พูดว่าเขาน่ะเป็นแฟนเพลงแล้วก็รักวงนี้มากๆเพราะงั้นอยากจะเพิ่มเพลงใหม่เรื่อยๆมาอัดทับกันเถอะเหมือนกับอากิแล้วทุกคนก็ขึ้นไปบนเวทีอากิได้ร้องเพลงที่เขาแต่งจะไม่ทิ้งเธอไว้จะไม่ปล่อยเธอไปอนาคตตรงนั้นจะพาเธอไปแววตาคู่นั้นโลกที่เธอมองเห็นมันอยู่พวกเรานี่ไงที่เปลี่ยนแปลงมันอากิร้องเพลงด้วยรอยยิ้มความเจ็บที่เธอมีบาดแผลที่เคยเจอไม่นานจะเปลี่ยนเป็นความแข็งแรงเธอกำลังยิ้มแบบที่ฉันเคยเห็นต้องแบบนั้นสิก้าวต่อไปกันเถอะในยามที่เธอหลงทางไม่รู้จะไปต่อทางใดหรือเวลาที่ย่ำอยู่กับที่ฉันจะเป็นคนดึงมือเธอเพื่อนำทางเธอตลอดไปได้เรียนรู้ว่าไม่อาจสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวเพราะมีเธอสอนพอร้องมาถึงท่อนนี้แล้วร่างของอากิก็มีแสงวูบวาบเหมือนกับว่าเขากำลังจะหายไปอากิร้องเพลงด้วยพลังและความรักที่เขามีต่อเสียงดนตรีและมิตรภาพของพวกเขาไปสู่อนาคตที่เราเคยวาดฝันกันไว้วันนั้นไปด้วยกันส่งเสียงร้องด้วยถ้อยคำเหล่านั้นบทเพลงนี้ตลอดไป จบประโยคนี้อากิก็ได้หายไป พระเอกก็ได้กลับเข้าร่าง เขามองลงไปข้างล่างเวที ตรงที่ที่เขายืนอยู่ เขาไม่เห็นอากิแล้ว พระเอกร้องเพลงต่อจากอากิ เคยปิดกั้นตัวเองไม่ให้ใครเข้ามา ชีวิตที่เคยเป็นแบบนั้นก็ได้มีแสงส่องมา ยังอยากส่องประกายต่อไป ให้เป็นดังกลุ่มดาว กลางแสงแดด จะอยู่เพื่อร้องบทเพลงแห่งนิรันดร์ให้ดังก้องไป โลกที่เรามองเห็นเมื่อได้มายืนอยู่ตรงนี้ คือโลกที่พวกเราเคยวาดฝันเอาไว้ จากอนาคตที่เราวาดฝันไว้วันนั้นไปให้ไกลกว่า โลกของพวกเราที่ได้หมุนไป ที่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลง พวกเราจะยิ้มรับไม่ว่าไปที่ใดไปด้วยกัน ส่งเสียงที่มีถ้อยคำเหล่านั้น บทเพลงนี้ตลอดไป และเมื่อพวกเขาร้องเพลงจบ ก็ได้รับเสียงปรบมือเกรียวกราว จากผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวที และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน และถ้าเพื่อนๆเป็นพระเอก อยู่ๆก็มีเจ้าของเทปที่ตายไปแล้ว มาขอยืมร่างเรา เพื่อนๆจะยอมไหม แล้วจะมีเงื่อนไขอะไรมาแลกเพื่อต่อรองให้มันแฟร์ๆหรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ รออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และ ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ